เฮ้ยจะบอกว่าหมี่ร้านนี้นี่แบบ คือความสุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โหดู ความยาวมาลุยฮะ กรุบมาก ดูเลือดเรียงตัวแบบนี้3ชิ้นลุยฮะ น้ำจิ้มราดนะฮะ โอ้โหชโลมชโลม ชโลมชโลม มือสั่นเล็กน้อย ลุยครับ โอ้โห มาซ้ำนะฮะวันนี้ อดไม่ไหวจริงๆอยากกินมาก มันเด็ดมากเลยอ่ะสุดๆ ตัดคลิปเสร็จต้องกลับมาซ้ำนะเฮีย แล้วก็นี่ฮะดูซุปเป็นซุปกระดูกเป็ดนะครับนี่ โอ้โหความเข้มข้นความหอมนี่คือทีเด็ดของเขา ซุปเข้มข้นมาก ซุปเข้มข้นมาก โอ้ซุปกระดูกเป็ดบะหมี่ ดูคลิปแล้วต้องกลับมากินซ้ำอดใจไม่ไหว พริกร้านนี้นะฮะเด็ดจริงๆบอกเลยไม่ธรรมดามากๆวางเลยครับ นี่แล้วก็น้ำส้มลงไปอย่างงี้ เฮ้ย สุดจริงบอกเลยร้านนี้ใครไม่เคยกินแนะนำซุปไม่เหมือนที่อื่น โอ้ สุด นี่ฮะเส้นครับมาครับลุยฮะ ก็มีสุดมาก นี่ฮะคุณวิดีติดงานมาไม่ได้เลยมาลุยเดี๋ยวซื้อกลับไปฝากนางลุยครับ เลือด มา ลุยฮะ โอ้ นี่ฮะเนื้อเป็ดฮะเต็มช้อนเลยเรามาบ่าย 3แล้วนี้เหลือเนื้ออย่างเดียวลุยครับ แบบ ใคร มาอีกแล้วคราวนี้ บะหมี่2ก้อนเลยฮะเมื่อวานก้อนเดียววันนี้2ก้อน เฮ้ยจะบอกว่าหมี่ร้านนี้นี่แบบ คือความสุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โหดู ความยาวมาลุยฮะ กรุบมาก โอ้วันนี้ขายดีจัดนะฮะน้ำจิ้มยังไม่เหลือเลยลุยครับ แบบนี่ไส้แก้วนะฮะเด้งๆแบบนี้มา น้ำพะโล้เขาเนี่ย ไม่เหมือนที่อื่นจริง ข้นแล้วนัวมาก โอ้มา ลุยครับ หมดแล้วร้านวันนี้ ยังไม่4 โมงเลย คัดก่อนเดี๋ยวผมเนี่ย เพราะนี่มันแบบ ดูเลือดเรียงตัวแบบนี้3 ชิ้นลุยฮะ ดูความเปื่อยเขานะ ดูดิพวกหม้อดินของเขาทุกอย่างมันเปื่อยแบบเปื่อยยุ่ยหมดเลยอ่ะ เปื่อยมากๆดูดิ ออกจากกระดูกได้เลย หลุดเลยล่อนๆเลย ในการทานที่มันมาก นี่เนื้อเป็ดลงแบบนี้นะฮะคลุกเลย นี่หนัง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  มาลุยครับ ขอบคุณครับ นี่ ไส้แก้วดูนะ ดูความใสดูความใส แล้วไส้แก้วเวลาโดนน้ำจิ้มราดแบบนี้นะฮะ ลุยครับ เด็ด ต้องให้ดูซ้ำ ทีเดียวนี่ น้ำจิ้มราดนะฮะ โอ้โหชโลมชโลม ชโลมชโลม มือสั่นเล็กน้อย ลุยครับ โอ้โห ที่สุด แล้วดูเนี่ย ความเปื่อยนะ นี่ เปื่อยจนหลุดหมดเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานเหลืองเจ้าเก่าสาขา1นะฮะร้านนี้เอาใหม่ แพันกลับมา ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสะพานเหลืองสาขา1นะฮะเจ้านี้โคตรอร่อยอยู่ในซอยกิจพาณิชย์มาตำได้ไม่มีผิดหวังเมื่อวานก็กินวันนี้ก็กินอีกสุดยอดมากครับเฉียบ